ขนาดไหนวะโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายตายตาย โอ้โห สู้ครับสู้โอ้ย รอครับรอ เอาขึ้นบกก่อน ขึ้นบกก่อนครับ ขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อน โอ้ โอ้ยไหนล่ะ โอ้โห ยุงเยอะครับ รอดูเบ็ด มาปักเบ็ดครับ เหยื่อลูกปลาหมอครับ รอชมผลงานนะครับ วันนี้จะได้ไหมครับ นะครับ ไปดูเบ็ดกันครับ จะได้ไหมวันนี้ โอ้เดินมาไกลแล้ว ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เหยื่อก็ยังเชยอยู่เลย มันบ่เนาะ อ้าว ปลาละมั่งเนี่ย ตึงๆอยู่นี่ อ้าวปลาครับ ปลาครับโอ้ย โอ้ย ช่อนช่อนสวยสวย ไปต่อครับไปต่อ ถึงได้ตัวเดียว ตัวนี้ก็ยัง โอ้โหเดินน้ำมันทีนี้ โอ้ เดินน้ำครับ เฮ้ยนั่นหลังหนึ่งหลังหนึ่งหลังหนึ่ง ตัวขนาดไหนวะโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายตายตาย โอ้โห สู้ครับสู้โอ้ย รอครับรอ เอาขึ้นบกก่อน ขึ้นบกก่อนครับ ขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อน โอ้ โอ้ยไหนล่ะ โอ้โห โอ้ย โลครับใช่โลครับ นี่ครับพิธี เสียบครับ ผมเสียบปากมันนะครับ ครับ ลองเสียบเขียดไว้สองหลัง ไอ้หลังนี้งูกินครับ โอ้งูนี่มันชอบเขียดครับ ดูดิ งูอะไรครับ ลายลายด้วย เสียบไว้สองหลัง นั่นหลังหนึ่ง หลังนั้นไอ้ช่อนกินครับ แต่คงตายแล้ว โอ้ ช่อนเล็กกินกัน เหยื่อเขียด